เมื่อสสพรรคประชาชนทั้งโรมและไอซ์คุณโตโต้คุณวิโรจน์รวมถึงคนอื่นๆกรอกหูคนอื่นอยู่ทุกวันแต่ไม่เปิดชื่อเปิดหลักฐานแฉแต่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีมีโอกาสร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีแต่ก็ไม่เอามีโอกาสปราบสสเทาทุนเทาโดยนั่งกระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทยยุติธรรมดีแต่ก็ไม่เอาแถมสามารถยื่นอภิปรายถอดถอนรัฐมนตรีคนใดก็ได้แต่ก็ไม่ยื่นพรรคประชาชนกำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ยยิ่งกว่านั้นคุณยังออกมาตีปี๊บเล่นแคมเปญหาเสียงล่วงหน้ามีเราไม่มีเทาแต่ถ้าประชาชนที่มีสติปัญญาก็บอกว่าทำไมถ้าอย่างนั้นเรามีฝ่ายค้านเรามีไปทำไมเพราะฝ่ายค้านไปหนุนให้คนเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองไม่ตรวจสอบถ้าคุณคิดว่าคุณธรรมนัสรัฐมนตรีเทาทำไมคุณไม่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจล่ะคุณกำกวมคุณคลุมเครือตลอดเวลาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนคุณเป็นสสออกมาเพื่อปากแจ๋วเพื่อกล่าวหาคนโน้นคนนี้โดยไม่มีหลักฐานและโดยที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้แต่จะใช้กระแสของสื่อเพื่อด้อยค่าคนพวกนั้นแล้วทำให้คุณค่าพวกคุณสูงขึ้นผมถามคุณคำหนึ่งคำว่าสแกมเมอร์นี่คือหลอกลวงต้มตุ๋นใช่ไหมถ้าใช่ผมถามว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านคุณก็หลอกลวงต้มตุ๋นสังคมไทยใช่ไหมว่าคุณเป็นฝ่ายค้านแต่คุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านคุณกลับเอาเสียงของฝ่ายค้านไปหนุนให้นายอนุทินชาญวีรกุลขึ้นเป็นรัฐบาลแล้วคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่ค้านถ้าอย่างนั้นผมเรียกว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคสแกมเมอร์ได้ไหมเพราะคุณหลอกลวงประชาชนคนไทยเนี่ย